สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม เอ็ม เอส ซี Channel นะครับวันนี้ผมก็จะมาสุ่ม Atomic UR นะครับผมก็อยู่กับ ID รองของผมเช่นเคยนะครับผมเพราะว่า ID หลักผมเนี่ยตัวสุ่มไม่พอนะครับผมเพราะว่าเพิ่งเสี่ยงดวงในการสุ่มคิงไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับผมนะแล้วก็ตัวดำของ ID หลักผมเนี่ยมันเหลือไม่ถึง100ใบด้วยนะครับผมนะส่วน ID รองผมนะครับผมก็ตัวดำนะครับมีอยู่ประมาณ199ใบนะครับผมแล้วก็ที่วันนี้ผมจะมาสุ่ม Atomic นะครับผมความจริงเนี่ยผมไม่ได้มีแผนที่จะสุ่ม Atomic เข้ามาในดีลองนะครับผมแต่คือผมเนี่ยมีแผนไว้ที่ว่าจะสุ่มเกลวิน UR นะครับผมเพราะเป็นตัว buff speed นะเพราะว่า ID หลักเอ้ยช่วย ID หลักว่ะเพราะว่าเป็น ID รองผมเนี่ยมันไม่มีตัว buff speed ดีๆนะครับผมก็มันมีแต่โซนิกนะครับผมซึ่งโซนิกเนี่ยมันก็ตกกระป๋องไปนานแล้วนะครับผมนะผมก็เลยมีแผนว่าจะสุ่มเกลวินนะครับผมแต่ผมเนี่ยอยากสุ่ม Atomic เพราะว่าผมเนี่ยมีหินฮีโร่ดองไว้2หินนะครับผม ก็คือมี2หินในการดองไว้นะครับผมซึ่งก็คือ ถ้าเราได้ลูกแก้วก่อน นะครับผมแบบสุ่มแบบรอบแรกก็แบบสุ่มไปเรื่อยๆแบบแล้วได้ลูกแก้วไวเนี่ยเราก็อาจจะมีสิทธิ์เสียตัวดำน้อยในการสุ่ม Atomic ครั้งนี้นะครับผมแต่ถ้า เกลือได้ลูกแก้วช้าก็คือตัวดำเสียไปเลยฟรีๆนะครับผมก็วันนี้เราก็จะมาแบบลุ้นดวงลุ้นโชคชะตาหน่อยนะครับผมว่าโชคชะตาเนี่ยจะกลั่นแกล้งผมหรือเปล่านะครับผมจะให้ผมดวงดีหรือว่าจะให้ผมดวงเกลือในการได้ลูกแก้วของ Atomic UR นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าถ้าสมมติว่าผมเกลือเดือนหน้าผมก็จะไม่ได้สุ่มเกลวินผมก็จะไม่มีตัว buff speed นะครับผมแต่ถ้าผมไม่เกลือเดือนหน้าผมก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะสุ่มได้เกลวินนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าก็ไปก่อนเลยครับผม10ใบแรกนะครับผม ก็ Atomic เนี่ยก็เป็นตัวที่ผมมองว่าดีเหมือนกันนะเป็นตัวที่เก่งเหมือนกันนะครับผมก็คือพัม buff บทขยี้ให้กับฝ่ายตรงข้ามได้ทั้งทีมเลยนะครับผมก็คือแบบพอเริ่ม turn ปุ๊บฝั่งเราเนี่ยจะได้เปิดก่อนนะครับผมนะ ก็ฝั่งไหนที่เป็นฝั่งท้าสู้ก็จะได้เปิดก่อนนะครับถ้ามี Atomic นะไม่ใช่หมายถึงว่าเปิดก่อนทั้งทีมนะหมายถึงว่า Atomic เนี่ยมันจะเข้าไปฟันก่อนเป็นตัวแรกนะครับผม ถ้าสู้กับทีมที่มี Atomic เหมือนกันก็เราก็จะได้เปิดก่อนส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะได้มาเปิดหลังนะครับผมก็ประมาณนี้นะแต่มันไม่ใช่ตัว buff speed นะครับผมอย่ามาสับสน จำสับสนกันนะครับผมไปครั้งที่20นะครับผม แล้วก็เป็นตัวที่ ulti damage หมู่ด้วยนะครับผม นะ ก็20ใบ30ใบนะครับผม ก็ความจริงก็ไม่ได้อยู่ในแผนที่ผมแบบจะสุ่มแหละแต่ผมแบบ ตัวมันก็ดีเหมือนกันอะ Atomic นะครับผม ครั้งที่40ใบแล้วนะครับผมก็ขอให้ได้ลูกแก้วก่อนนะครับผมครั้งที่50ปั๊บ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  ครั้งที่60นี่คือมีสิทธิ์ที่จะลุ้นทองนะครับผมโอเคหินฮีโร่ มาทำไม อันนี้ครั้งที่60นะครับผมโอเคครั้งที่70ขอลูกแก้วได้ไหม ครั้งที่80ก็คือต้องรอไปอีกสักประมาณช่วง110 120อ่ะถึงจะมีสิทธิ์ออกทองอีกรอบนะครับผม90แล้ว ฉันยอมรับแค่ผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้น Atomic ร่างแรกนะครับผม
俺に切れないものはねえ。
เดี๋ยวนะ เสียงเกมมันดังไปป่ะเนี่ย มันจะได้ยินเสียงผมป่ะนี่เมื่อกี้ <laughs> กลัวไม่ได้ยินเสียงผมป่ะดิ อ่ะตอนแรกเราก็จะมารับเอารูปกับเอารูปโปรไฟล์มาก่อนนะครับผมเพราะว่าเป็นแบบเหมือนการเสริมดวงอะเนาะเอารูปโปรไฟล์มาใส่ก่อน นะครับผมเผื่ออะตอมิกจะได้ออกนะเพราะว่าไอ้ตรงตอน ที่มันแจกรูปโปรไฟล์ฟรี3วันอะผมไม่ได้รับนะครับผม <laughs> ไปครั้งที่110หรือเปล่า ไม่ใช่ครับผมนี่คือครั้งที่100นะ ครั้งที่110นะครับผมขอให้ลูกแก้วออกได้ไหม120โอเคครับผมถือว่า รู้แล้วนะว่าเดือนหน้าเนี่ยผมไม่ได้เกลวินแน่นอนนะครับ <laughs> ผมไม่ได้เกลวินแน่นอนนะดูจากทรงละ ครั้งที่130 140 150 160 170แล้วก็180โอเค ลูกแก้วออก180พอดีเป๊ะ เข้านี้ก็ รู้แล้วว่าเดือนหน้าเนี่ยผมไม่ได้เกลวิน <laughs> แน่นอนนะครับผมแล้วก็ได้หินฮีโร่บานเลยนะครับผมก็คือโอ้โหจะเหลือดองไว้3หิน เหลือว่าทำไม
君、強いんだろ？わかるよ。
ก็คือเดือน
俺も強いからね。
คือถ้าผมไม่ได้เกลวินแบบนี้เดือนต่อไปไม่ใช่เดือนต่อไปตัวต่อไปที่ผมว่าจะสุ่มน่าจะเป็นในตัว Hellfire Flame นะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่า Hellfire Flame เนี่ยมันเป็นตัวที่ เก่งและโกงเหมือนกันนะครับผมแล้วอะตอมิกผมมีไหนเอ่ยมีนี่นะ
俺は強者しか認めねえ。
ไป ปึ๊บเปิดไปก่อนเลย1หิน2หิน3หิน แล้วก็หินที่4ปึ๊บเหลือหินฮีโร่ดองไว้ตั้ง3อัน ไม่รู้ว่าจะเอา <laughs> ตอนแรกมีดอง2ตอนนี้กลายเป็นดอง3เรียบร้อยนะครับผมโอเคครับผมปลุกตื่นอะตอมิก UR เรียบร้อยปั๊บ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  ปั๊บ นี่นะครับผมอะตอมิก UR นะผู้พิทักษ์ดวงดาวนะครับผม ไปเกลือนะครับผม ตอนแรกคาดหวังว่าจะให้มันได้ก่อนแบบ จะให้มันได้เร็วๆนะเผื่อลูกแก้วจะออกเร็ว ไม่ออกนะครับผมไปออกตอน180ใบไม่รู้เหมือนกันว่าออกมาทำไมตอนนั้นนะครับผมออกมาเพื่อ ออกมาเพื่ออะไรนี้ ฮะ ออกปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ อะตอมิกใส่ปึ๊บเรียบร้อยอะตอมิกผม เลเวล112
君、強いんだろ？
แป๊บ นี่ แล้วก็ปลดล็อกเราไม่ได้ด้วยเพราะว่าไม่มีอะตอมิกเอดาบวกนะอันนี้เราก็มาปลดล็อกอัพดาว ปึ๊บรับชิ้นส่วน5เศษ ปึ๊บ ปลดล็อกอันนี้ รับชิ้นส่วนอีก5เศษ เป็นการประหยัดเศษ ปึ๊บปลดล็อกดาวม่วงอัพไม่ได้ ไม่เป็นไร นี่ ผมยังไม่ได้ฟาร์มมาเนี่ยนะวันนี้ <laughs> เวลานี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่มกว่าแล้วนะถ้าเป็นเวลาชีวิตจริงนะครับผม ถ้าเป็นในเกมก็จะเป็นเที่ยงคืน ส่วน Atomic UR ID รองผมน่าจะไม่ได้สุ่มอาวุธ3ดาวนะเพราะว่าตั๋วอาวุธไม่พอนะครับผมเพิ่งสุ่มอาวุธ3ดาวคิงไปเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะครับ แต่ถ้ามี Atomic ไอ UR เนี่ยถ้ามีอาวุธ3ดาวเนี่ยก็จะเก่งขึ้นกว่าเดิมนะครับผมแต่อันนี้ผมไม่น่าจะได้สุ่มนะ โอเค ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะถึง4ดาวไหมอันนี้ ปึ๊บเลยขั้นเดียวจะขึ้น4ดาวนะ รับตรงนี้ได้อีก5เศษ ก็วันนี้ขึ้น4ดาวไม่ได้นะครับผม วันนี้ทำขึ้น4ดาวไม่ได้นะเพราะว่าไม่พอเศษไม่พอนะครับผมเพราะว่าผมมัน ไม่ได้ <laughs> ก็คือเอาง่ายๆคือมันไม่พอนั่นแหละนะครับผมก็เอาเท่าที่ได้ก่อนเนาะตอนนี้ เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปรีวิวทีหลังนะครับผม ปึ๊บอัพดาวไปแล้ว2ดาวม่วง ปึ๊บพับปึ๊บพับปึ๊บพับเรียบร้อย ปึ๊บ โอเค ก็ ทำได้ประมาณนี้นะ Atomic นะครับผม สำหรับการอัพดาว ซึ่งการอัพดาวก็ไม่น่าจะพออัพจนสุดนะครับผมเพราะว่า <laughs> การอัพดาวเพิ่งเสียไปกับคิงเมื่อเดือนที่แล้ว อันนี้ก็ไม่พอ <laughs> คือการอัพดาวแบบผมเพิ่งเสียไปกับคิงเมื่อเดือนที่แล้วไงเนี่ยพวกเนี้ย ก็อาจจะไม่ได้พอเปิดอะไรเยอะมากนะครับผมเพราะว่าทรัพยากรการอัพดาวของสายฟรีเนี่ยรู้สึกว่า มันจะหายากนะครับผมนั่นแหละ คือทรัพยากรของแบบพวกการ์ดดาวเฉพาะพวกการ์ดดาวเนี่ยของสายฟรีเนี่ยเป็นอะไรที่หายากมากนะครับผมก็คือแบบมันได้น้อยอ่ะ นั่นแหละก็ต้องทำใจนะเพราะว่าเป็นสายฟรีนะครับผมถ้าเติมนี่ก็แบบเปลืองเงินนะครับ ก็โจมตีก็อาจจะใส่เป็นเซตโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับผม อันนี้เขาพลังไฟไซบอร์ก นินจานินจา ไซบอร์กนินจาไม่มีเซตเดียวกันเลยเว้ย มีแต่เซตนินจานะครับผม รองเท้าก็นินจา อันนี้ก็นินจา เสื้อก็นินจาโอเคของแดงถ้าจะทำก็ต้องทำเป็นเซตนินจานะครับผม ก็ถือว่าดีนะได้พวก speed ได้พวกอะไรมาด้วยนะครับผม ตอนแรกก็แบบอยากได้เกลวินมากกว่า ใช่ตอนแรกอยากได้เกวินมากกว่านะครับผมเพราะว่าเกวินเนี่ยมันเป็นตัว buff speed เนาะแต่ รู้สึกว่า แบบอยากลองดวงไงรู้สึกว่าแบบคิดว่าแบบเอ้ยสุ่ม Atomic มันน่าจะได้ลูกแก้วก่อนนะครับผมเพราะว่า ในแบบหินพัฒนามันก็แบบมี2ลูกอยู่แล้วประมาณเนี้ยก็เลยคิดว่าสุ่มไปเลยแล้วกันนะครับผมเนี่ยถ้ามันแบบ ถ้ามันได้ลูกแก้วก่อนเราก็จะมีสิทธิ์ได้แบบมีสิทธิ์ที่จะได้แบบตัวละคร UR 2 ตัวไงแต่พอมาสุ่มจริงๆปุ๊บก็คือแบบ ไม่ได้ตามที่หวัง <laughs> ก็คือไม่คาดหวัง เท่ากับไม่ผิดหวังนะครับผมก็วลีนี้ใช้ได้นะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวเรามารีวิวกันวันหลังนะครับผมสำหรับ Atomic นะผมก็ขอตัวไปปั้นมันก่อนแล้วกันนะครับผมก็แบบ ปั้นมันแล้วปุ๊บแบบจะได้รู้ไงว่ามันสุดขนาดไหนมันเก่งขนาดไหนตัวมันเก่งขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็สำหรับ Atomic UR นะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปด้วยนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายนี่ Atomic UR นะครับผมใครสุ่มว่าแบบใครสุ่มไปกี่ใบไปกี่ตั๋วการันตีหรือเปล่าหรือว่าเกลือไหมก็คอมเมนต์บอกได้แล้วกันนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ
強いんだろ。